การแข่งขันสเก็ตน้ำแข็งนานาชาติ Sub Zero Skate Bangkok สองพันยี่สิบห้า ที่ Sub Zero เมกาบางนา เปิดการแข่งขันวันแรกอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคุณฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคุณธนาธร สุวิชา ผู้อำนวยการบริษัทเมเจอร์โบว์กรุ๊ปจำกัด คุณราอูล โกเมซ กรรมการบริหารสถาบันสเก็ตน้ำแข็งเอเชีย คุณพิพัฒน์เชิดชิด Competition Director และผู้จัดการทั่วไป Sub Zero Ice Skate Club และคุณณัฐกรใจแก้ว ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมโนโวเทลบางนาร่วมพิธี สำหรับการแข่งขันสเก็ตน้ำแข็งนานาชาติ Sub Zero Skate Bangkok สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นด้วยความร่วมมือของ Sub Zero Ice Skate Club และสถาบันสเก็ตน้ำแข็งเอเชีย หรือ ไอ เอส ไอ เอเชีย ถือเป็นการแข่งขันสเก็ตน้ำแข็งระดับนานาชาติ รายการยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มี เจ็ด ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันได้แก่ ไทย ไต้หวัน จีน มาเลเซีย สหรัฐอเมริกา อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และคูเวต มีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ คน รวม สองพัน อีเวนต์ นอกจากนี้ยังมีรายการสำคัญอีกหนึ่งรายการจัดควบคู่ไปด้วย ได้แก่รายการ ไอ เอส ไอ Asia International Championship Final โดยผู้สนใจสามารถเข้าชมการแข่งขันได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ที่ ซับซีโร่ เมกะบางนา
ในปีนี้ครับทาง Sub Zero Ice Skate Club เราได้รับเกียรติจากทางสถาบันสเก็ตน้ำแข็งเอเชีย เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน ไอ เอส ไอ Championship Series Final และ Skate Bangkok ในรายการเดียวกันนะครับ ซึ่งรายการนี้เนี่ยนักสเก็ตจะต้องมีการเก็บคะแนนจากต่างประเทศทั้งหมด ห้า สนาม ได้คะแนนถึงจะ qualify ในการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ได้ครับ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายและเป็นรอบชิงชนะเลิศของ ไอ เอส ไอ เอเชีย นะครับ ประเทศที่เข้าร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยมีทั้งหมด แปด ประเทศ สิบแปด สโมสรครับ การแข่งขันในครั้งนี้เรามีการจัดการแข่งขันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ครับ ก็อยากจะเชิญชวน ผู้ที่สนใจในกีฬาสเก็ตน้ำแข็งนะครับ มาชมมาเชียร์น้องๆที่เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ ทั้งจากประเทศไทยแล้วก็จากต่างประเทศนะครับ หรือผู้ที่อยากจะเห็นความสวยงามของน้องๆเห็น talent ของน้องๆให้เข้ามาชมการแข่งขันในครั้งนี้ที่ Sub-Zero Ice Skate Club ชั้นสองเมกะบางนาครับ